วิธีไลฟ์ใน TikTok ทำยังไง เริ่มยังไง คือตอนนี้ระบบนายหน้าออนไลน์มีเยอะมาก นึกภาพไหม ระบบนายหน้าออนไลน์มีเยอะมาก แต่ใครที่จับประเด็นเรื่องนี้ได้ คนนั้นชนะ ใครที่จับประเด็นเรื่องนี้ได้ คนนั้นชนะในการไลฟ์ในการทำคลิปนะครับ วิธีการทำคลิปผมเคยสอนไว้แล้วว่า เวลาที่คุณจะดึงคนเข้ามาหาเราให้พูดในสิ่งที่เขาสนใจนะครับ ให้พูดในสิ่งที่เขาสนใจ คนที่ไปเล่น TikTok แปลว่าเขาสนใจ TikTok นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมัวแต่ไปพูด Droprich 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 เขายังไม่รู้จัก Droprich นึกภาพไหม เขายังไม่รู้จัก Droprich พอเขาเห็นDroprich เขาก็จะเขี่ยผ่านนะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดไลฟ์ของคุณเป็นการสอนวิธีการเล่น TikTok เป็นการสอนวิธีการเปิด Account TikTok เป็นการสอนวิธีหาเงินใน TikTok คุณจั่วหัวอย่างเงี้ยหาเงินใน TikTok สอนเล่น TikTok ทำให้ TikTok รักเหล่านี้นะครับคอนเทนต์แบบเนี้ยคนจะสนใจช่องคุณ คนจะสนใจคอนเทนต์ของคุณ เพราะว่าคนแปลกหน้าเข้ามาเอาตีไปว่าถ้าเกิดใครคนหนึ่งไม่รู้จัก Droprich ใครคนหนึ่งไม่รู้จัก Droprich แต่ถ้าเกิดคุณพูดแต่ Droprich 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 เขาก็จะเขี่ยผ่านนึกภาพไหมแต่ถ้าเกิดคุณจั่วหัวว่านะครับ TikTok เล่นยังไงทำยังไงให้ TikTok รักมือใหม่เล่น TikTok ต้องเริ่มยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับนึกภาพไหมคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับมันเหมือนกับที่ผมเคยสอนไปว่าเวลาที่ทำให้คนรู้จัก Droprich ให้พูดอ้างอิงไปถึง Shopee และ Lazada เพราะว่าอะไรครับ Shopee และ Lazada นี่เขาโปรโมทของเขาอยู่แล้วเขารู้จักกันทั่วประเทศนึกภาพไหมแต่อยู่ดีๆเนี่ยถ้าเกิดคุณพูดอ๋อ Droprich ของเราเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันสุขภาพและความงามปุ๊บแต่ผมให้แทรกเข้าไปว่าแอปพลิเคชัน Droprich เหมือนกันกับ Shopee และ Lazada เขาก็จะปิ้งอ๋อ Shopee และ Lazada มันเป็นแบบนี้อ๋อ Droprich เป็นแบบนี้เหรอนึกภาพไหมให้ reference สิ่งที่เขารู้จักอยู่แล้ว เทียบกับสิ่งใหม่ที่เขาควรจะรู้นึกภาพไหมเวลาที่คุณนำเสนอแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คนสนใจแล้วก็ get เนื้อหาของคุณได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดคุณไปมัวอธิบายว่า Droprich เป็นอย่างนี้นะ เป็นแอปอาหารเสริมสุขภาพและความงามกว่า 70 แบรนด์เปิดให้คุณเข้ามาปุ๊บก็บอกไปเลยนะครับแอป Droprich นะครับเป็นเหมือน Shopee และ Lazada นะครับปัจจุบันมีสินค้านะครับเป็นของคนไทยนะรวบรวมสินค้ากว่า 60 แบรนด์ตึ๊ดๆคุณก็เล่าไปเหมือนที่คุณนกหรือว่าบอสสอนนั่นแหละนะครับแต่ประเด็นคือมันก็จะมี trick อยู่ที่ว่าให้คุณไป reference สิ่งที่เขารู้จักก่อน reference สิ่งที่เขาสนใจก่อนที่ต่างว่าเขาสนใจอยากเล่น TikTok ที่ต่างว่าเขาสนใจว่าเอ้า TikTok มันหาเงินได้เหรอนึกภาพไหมคุณก็ไปเล่าเรื่องที่เขาสนใจนะครับหลังจากนั้นนะครับ คุณก็ค่อยนำเสนอว่าเอ้ยถ้าปกติเนี่ยกำไรใน TikTok มัน 5% ถึง 10% กำไรใน Shopee Lazada ก็ 3% ถึง 10% หรืออะไรพวกนี้คุณก็เล่าไป แต่มันจะมีกำไรที่เยอะกว่านะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ได้300 600 800อะไรเงี้ยคุณก็เทียบสิ่งที่ดีกว่าให้เขาเห็น นึกภาพไหมเพราะฉะนั้นสรุปก็คือเล่าในสิ่งที่เขาสนใจเล่าในสิ่งที่เขารู้แต่นำเสนอสิ่งที่ดีกว่า แล้วคนเขาจะมาฟังคุณนี่คือวิธีการเปิดไลฟ์นะครับนี่คือการเล่าไลฟ์ หรือวิธีการทำคลิปในช่องของคุณ นะครับถ้าใครที่ยังเขาเรียกอะไร ยังออกมาถือกล่องไฟเบอร์เต้นแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรตอนนี้คุณลองเปลี่ยนใหม่นะลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมแถมให้อีกโอ้ นึกว่าตัวเองใส่แว่นผมแถมให้อีกว่า step ในการทำคลิปใน TikTok นะครับ step ในการทำคลิปใน TikTok ผมให้ไป4 step ทำคลิปใน TikTok เนี่ยนะครับเวลาที่คุณไปเที่ยวไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าเกิดใครกดเข้าไปติดตามในช่อง TikTok ผมเนี่ยแล้วก็เข้าไปดูคลิปอันนั้นสามารถเป็นแนวทางได้นะครับผมจะให้คุณยืนพื้นอยู่4 step ในการทำคลิปนะครับ1ก็คือไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์ก็คือเวลาคุณไปกินไปเที่ยวทำงานอยู่บ้านโน่นนั่นนี่ ให้คุณทำคลิปสั้นๆไว้ 5-10 วิ นะครับก็คืออย่างเงี้ยยกกล้องขึ้นมายกมือถือขึ้นมาเนี่ย1 2 3 4 5ปั๊บ แล้วก็หยุดแล้วก็ไปเที่ยวก็1 2 3 4 5แล้วก็หยุด เก็บคลิปแบบนี้ไว้ให้เยอะๆนะครับอันที่2เวลาที่คุณไปกินกาแฟไปเที่ยวไปโน่นไปนั่นไปนี่ก็1 2 3 4 5ไปเที่ยวก็1 2 3 4 5เก็บคลิปแบบนี้ไว้เยอะๆนะครับ1นะไลฟ์สไตล์นะครับ2ทำคลิปที่ ถือสินค้านะครับถือสินค้า เอาสินค้ามาถือเอาสินค้ามาใช้เอาสินค้ามากิน นะครับ นะ1ไลฟ์สไตล์2สินค้า3รายได้นะครับรายได้ตอนนี้เนี่ยคุณก็อาจจะ ถ่ายมาแคปหน้าจอโน่นนั่นนี่หรืออะไรสักอย่างก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้มันเกี่ยวกับรายได้ ตามทันนะตามทันนะตามทันนะ1ไลฟ์สไตล์2สินค้า3รายได้แล้ว4คือกลุ่มสอนงาน กลุ่มสอนงานเพื่อที่จะบอกว่าปุ๊บเฮ้ยมันคืออะไรวะไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว นะครับการไปเที่ยวไปเที่ยวนี่มันเหมือนกับไลฟ์สไตล์ของชีวิตของคนทั่วไปใช่ปะ ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว แต่ปุ๊บอ้าวเที่ยวปุ๊บอ้าวสินค้าเข้ามาขายของหรือถ้าคุณจะเรียงลำดับนะ ถ้าเป็นผมนะผมเรียงลำดับนะผมจะใช้คอนเทนต์เรื่องเดียวเลยคือเที่ยวยังไงให้มีรายได้ คุณจะใช้คอนเทนต์นี้ก็ได้ นะครับ ผมจะใช้คอนเทนต์อยู่ไม่กี่เรื่องนะครับ1เที่ยวยังไงให้มีรายได้นะครับ2ลูกค้าแอบช็อปกำไรแอบเด้งผมใช้แค่นี้ ลูกค้าแอบช็อปกำไรแอบเด้งลูกค้าแอบช็อปกำไรแอบเด้งแล้วที่เหลือผมเป็นโพสต์ยั่วโพสต์อ่อยโพสต์ยั่วโพสต์อ่อยอย่างเดียวนึกภาพไหมผมไม่ได้ขายของเลย ผมแทบไม่ได้มีรีวิวมาไฟเบอร์ดีต้นนั่นนี่นะครับจะน้อยมากมันมีอยู่แค่ไม่กี่คลิปแต่ที่ผมออกมารีวิวว่ามา สอนวิธีการสั่งไฟเบอร์อะไรพวกเนี้ยมีอยู่น้อยมากแต่ประเด็นคือผม เน้นเรื่องการ ในเรื่องไลฟ์สไตล์นะครับคุณจัดลำดับใหม่แล้วกันนะ1นะครับ ไลฟ์สไตล์ของคุณไปกินไปเที่ยวไปโน่นไปนั่นไปนี่นะครับทำงานตื่นนอนอะไรสักอย่างเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวโน่นนั่นนี่ก็ทำไป ไลฟ์สไตล์2เอารายได้เข้ามานะครับเอารายได้เข้ามานะครับเป็นหน้ารายได้จะของคุณหรือของใครหรือของใครคนอื่นก็ได้นะครับถ้าเป็นของคนอื่นคุณก็แคปเฉพาะตัวที่เป็นกรอบรายได้นึกภาพไหมนะครับ รายได้นะครับ3สินค้า นะครับ4กลุ่มสอนงานกลุ่มสอนงานคุณก็ไปถ่ายรูปแคปหรือว่าเอารูปที่เขามีกลุ่มสอนงานในไลน์อ่ะ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบ4ตัวเนี่ยคุณสามารถไปทำเป็นคลิปได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณไปเที่ยวใช่ไหมคุณทำเป็นคลิปสั้นๆตึ๊ดๆๆไปเนี่ย เวลาที่คุณกดใน TikTok ใช่ไหมคุณกดเครื่องหมายบวกใน TikTok เนี่ยนะครับคุณกดเครื่องหมายบวกไปมันก็จะมีให้เพิ่ม คลิปใช่ไหมนะครับคุณก็ไปกดอัปโหลดนะครับกดอัปโหลดเนี่ยนะครับกดอัปโหลดเสร็จคุณก็ไปเลือกเลย1 2 3 4นึกภาพไหม1 2 3 4ตอนนี้เนี่ยเวลาที่คุณเลือกเข้ามาเนี่ยมันเลือกได้ทั้งวิดีโอและภาพนิ่ง นะครับวิดีโอและภาพนิ่ง ทำแค่15วิพอจริงๆ15วิยังยาวนะ คลิปที่ปังของผมเนี่ยนะวันหนึ่ง 6,000 8,000 วิวเนี่ย คุณเชื่อไหมผมใช้แค่6วิ7วิเอง นะครับ6วิ7วินะครับ9วินึกภาพไหม นะครับเพราะอะไร เพราะมันยั่วความสงสัย แล้วมันทำให้เขาดูซ้ำยั่วความสงสัยและทำให้เขาดูซ้ำมันจะทำให้คลิปเกิดไวรัล แค่นั้นเลยคุณคือ15วิยังยาวนะครับคุณเอา4 step เนี้ยนะครับเอา4 step มาอัดแน่นรวมกันใน1 2 3 4 5 6คือถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ย ฉากหลังอลังการ <laughs> ไปเซตไฟมาใหม่ครับน้องน้ำหวานพี่เป็นคนขี้เบื่อครับฉากเดิมใช้มาเป็นปีแล้วนะครับก็เลยหาไฟจริงๆก็เหมือนเดิมแต่ว่าเอาไฟมาเล่นนะลองปรับดูนะครับไปซื้อพวกไฟ LED ในนั่นแหละใน TikTok ใน Shopee แหละเอามาดู ถ้าคุณทำ4 step นะครับ4 step นี้แล้วใช้เวลาประมาณ8วิมันจะตกเฉลี่ยแค่ ช็อตละ2วินาที1 2เปลี่ยน1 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 2เปลี่ยนมันจะแค่นี้เลยแล้วมันก็จะเหมือนกับตึกตึกพึบตึกตึกพึบตึกตึกพึบ ถามว่าเก็บรายละเอียดได้ไหมไม่ได้ แต่ยั่วให้คนสนใจไหมยั่ว <laughs> นี่คือ step ผมนึกว่าไว้ โพสยั่วโพสอ่อย ใช้ให้เป็นกลับไปทบทวนว่าเนื้อหาที่ผมเคย train ไปเคยให้ไอเดียไปว่าทำไมเราต้องยั่ว ยั่วกับความอยากรู้อยากเห็นของคนยั่วกับความอยากได้ ยั่วกับความ เผือกของคน แบบนี้ มันจะทำให้คลิปคุณน่าสนใจ